สวัสดีครับท่านผู้ชม จบไปแล้วนะครับสำหรับ Merseyside Derby Match นะครับ โอ้โห ยุทธหัตถีครั้งนี้นะครับ เกิดขึ้นที่แอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลครับ ไม่ยิงนาทีบาปแล้วครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องลุ้นกันเขาเรียกว่าปัสสาวะข้นเลยนะครับ จนนาทีสุดท้าย ลุ้นว่าจะโดนตีเสมอไหมนะครับ แต่สุดท้ายก็เอาตัวรอดนะครับ ไปได้นะครับ บดทอฟฟี่เคี้ยวทอฟฟี่ นะครับ ไป 2 ประตูต่อ 1 ได้ลูกยิงจาก ไรอันกราเฟนแบร์กนะครับไรอันกราเฟนแบร์กแล้วก็ อีกคนหนึ่ง อูโกเอกิติเก้นะครับ 2 ประตูส่วนเอเวอร์ตันเนี่ย ได้กานาเกนะครับยิงตีไข่แตกเป็น 2 ประตูต่อ 1รูปเกมเข้มข้นนะผมว่า สมเป็นดาร์บี้แมตช์ นะครับแต่ว่าถ้าเรานึกถึงดาร์บี้แมตช์เมอร์ซี่ไซด์เนี่ยจะไปนึกถึงไอ้เรื่องความรุนแรงนะฮะในการเข้าปะทะการแย่งบอลซะมากกว่าแมตช์นี้ก็มีครับ มันก็มีการครุกรุ่นนะด้านอารมณ์ด้านการปะทะแบบเดือดๆนะหลายจังหวะเหมือนกันนะครับแต่โดยรวมก็ยังเล่นกันในอยู่ในรูปในเกมนะมีจังหวะรุนแรงเล่นกันก็เป็นธรรมดาของศึกเมอร์ซี่ไซด์นะครับสุดท้ายลิเวอร์พูลก็เอาตัวรอดมาได้การจัดตัววันนี้นะเริ่มที่การจัดตัวเลย คือ อย่างที่คุยกันไว้นะครับผมว่ามันจัดตัวค่อนข้างยากเดาใจไม่ถูกแต่ที่แน่ๆเนี่ย เอาเริ่มตั้งแต่กองหน้าเลยที่ไม่รู้ว่าจะเอาใครสุดท้ายก็เอาเอกิติเก้ลงก่อนนะครับซ้ายกักโปขวาซาร่ากลางนะกองกลางจากฟอริงเวียสที่เขา มีข่าวกันว่าอาจจะต้องโดน drop นะครับเพื่อให้ได้พักบ้างนะครับเพราะว่าการปรับตัวก็ดีนะครับการเล่นกับเพื่อนๆกับแท็กติกใหม่นะประเทศใหม่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นไปหลายเกมแล้วบางทีก็ต้องให้พักให้ผ่อนคลายสมองบ้างนะผ่อนคลายกล้ามเนื้อบ้างนะครับก็ได้ ไปทบทวนนะไปซึมซับไปประมวลผลว่าควรจะเล่นยังไงปรับตัวยังไงนะครับแมตช์นี้ก็โดน อาร์เนอร์ชลอตนะครับจับไปนั่งเป็นตัวสำรองแล้วก็ให้ โดมินิกโซบอสไลเป็นเบอร์ 10 แทน บอลมันก็จะเข้าสูตรแล้วโอเคเข้าสูตรที่ว่าอาจจะไปกึ่งกึ่งก้ำกับการเล่นแบบของอาร์เนอร์ของเจอร์เกนคล็อปนะครับก็คือ มีเบอร์ 10 ที่ไม่ใช่เป็น playmaker จ๋าแต่เป็นตัวพลังงานนะครับในการบดการบี้เพราะว่าเอเวอร์ตันเล่นหนักเอเวอร์ตันเล่นแรงเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้มิดฟิลด์ตัวขาแรงๆเนี่ยตัวขยันเนี่ยช่วยบดช่วยบี้ช่วยไล่นะครับก็เป็นโซบอสไลซึ่งไอ้หนุ่มพลังม้าไม่เป็นไรครับเล่น ตัวจริงมาทุกแมตช์แมตช์นี้ก็ตัวจริงอีกนะครับแต่ในตำแหน่งเบอร์ 10 เล่นมาหมดนะครับทั้งเบอร์ 8 เบอร์เป็นแบ็คขวานะครับจำเป็นสุดท้ายวันนี้ก็มาเล่นเบอร์ 10 สารพัดประโยชน์นะครับส่วนแผง กองกลาง 2 ตัวใช้แม็กอลิสเตอร์กับกาเฟนแบกนะครับแล้วก็เซนเตอร์ฟานไดโกนาเต้แต่แบ็คขวาแบ็คซ้ายนี่สิเห็นไหมแอนดรูโรเบอร์สัน พี่ใหญ่เล่นเยอะแล้วนะครับก็เลย เอาไปพักนะครับแล้วก็เอา คอนเนอร์แบดลี่นะคอนเนอร์แบดลี่เขาเรียกว่าได้สดเอาสดมาบี้เก๋านะเป็นแบ็กซ้ายส่วนแบ็กขวา แบ็กขวาคือคอนเนอร์แบดลี่แบ็กซ้ายใช้ มิลอสเคอร์เคสนะครับที่มีได้พักไปบ้างนะก็ใช้ความสดมาบี้กันนะครับฟริมปงมีชื่อเป็นตัวสำรองนะโกก็อาริซงเบเกอร์นะครับส่วนเอเวอร์ตันก็มากันครบทีมนะครับกองหลังก็จะเป็นคีนกับชาคอฟกี้นะไอตัวลุกเขานี่ เป็นเบโต้กองหน้าแล้วก็ไอตัวหลังกองลุกมีADI นะครับทางขวาทางซ้ายนี่แจ็คกีลิตนะแล้วก็มีกาน่าเกนี่แหละตัวสำคัญเขาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บอลเอเวอร์ตันเนี่ย ไม่ต้องคิดมากเลยมันไปที่แจ็คเกลิตแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับลิเวอร์พูลเปิดมาก็ ค่อยๆจับจังหวะค่อยกัดชิดจับทางนะครับ จนสามารถคลำจังหวะเจอช่วงแรกๆเนี่ยเอเวอร์ตันเล่นไม่ได้เลยนะครับเอเวอร์ตัน คือก็ พยายามเล่นพยายามสวนกลับนะใช้การตั้งรับเป็นหลักแต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยคือพอเบโต้เนี่ยได้บอลแล้วมันไม่สามารถผ่านกองได้ฟานได้หรือโกนาเต้ได้เลยนะครับเพราะว่า ช้ากว่าความคล่องตัวนี่ช้ากว่าโดนแผงกองกลางทั้งกาเฟนแบกทั้งฟานไดโกนาเต้เก็บกินหมดเวลาบอลต้องมาพักนะครับแต่บอลจะไปอันตรายอยู่ที่แจ็คกีลิตนะครับซึ่งดวลกับคอนเนอร์แบดลี่ที่ผมบอกว่ามันสมกับเป็นดาร์บี้แมตช์เมอร์ซี่ไซด์เนี่ยเพราะว่าคู่นี้แหละครับโอ้โหเขาเรียกว่าห้ามหันกันแบบถึงพริกถึงขิงไม่ยอมกันเลยนะครับ กิลิตนี่ก็คือพยายามจะผ่านแบดลี่ให้ได้ก็ผ่านได้หลายครั้งเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ได้ผ่านไปดีๆอ่ะแล้วก็มีหลายครั้งเหมือนกันที่แบดลี่ก็เขาเรียกว่า บอลไปแต่ไม่ให้คนไปอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นจะมีลูกตอดลูก tackle นะครับมีลูก ดึงมีลูกผลักนะมียียวนกวนประสาทกันตลอดเวลานะครับสำหรับคู่นี้ซึ่งแบดลี่ผมไม่แน่ใจเป็น Scouser ไหมถ้า Scouser เนี่ยเลือดมันข้น นะไฟมันแรงนะครับมันสำนึกรักบ้านเกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ยอมให้กิลลิตผ่านง่ายๆก็สู้กันถึงพริกถึงขิงแต่ว่าจะเสียเปรียบนิดนึงที่ว่าแบดลี่อาจจะดูโฉงฉางนิดนึงนะครับกิลลิตเนี่ยเขาเรียกว่า เจ้าพ่ออยู่แล้วเจ้าพ่อแห่งการยียวนกวนประสาทแล้วก็จังหวะล็อกเล็กๆล็อกสั้นๆแต่จังหวะ speed ไปเอาบอลแล้วก็ไปเปิดเนี่ยอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงแรกเนี่ยคือรู้สึกว่าจะให้แบดลี่ หน้าที่ในการประกบแจ็คกี้เลยจะไม่มีตัวมาซ้อนเลยนะครับกราเฟนแบกก็ไม่มาโซบอลไลน์เป็นเบอร์10ยิ่งไม่มาส่วนแม็กอลิสเตอร์เล่นอยู่ด้านซ้ายนู่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยดูน่ากลัวอยู่เหมือนกันแต่ก็ช่วงแรกๆแบดลี่ยังมีความฟิตอยู่ก็เลยเอาอยู่นะครับจนสุดท้ายลิเวอร์พูลนะครับมาได้ยิง 1-0 ขึ้นนำจากไรอันกราเฟนแบกลูกนี้สวยงามมากนะครับซาร่าได้บอลทางซ้ายแล้วก็ เปิดเข้าไปนะครับบริเวณเสาแรกเนี่ยที่หน้าประตูกราเฟนแบกวิ่งตัดเข้าไปเพื่อเอาบอลลูกนี้ยิงไม่ง่ายนะครับลูกตกพื้นหนึ่งทีแล้วกราเฟนแบกยิงตามน้ำคือลูกนี้ถ้า เขาเรียกว่าถ้าเป็นคนอื่นนะถ้าเป็นอย่างนูนเยสเป็นกักโปใส่เต็มแรงมีสิทธิ์เหินข้ามคานหรือไม่ก็ติดผู้รักษาประตูที่ออกมาปิดมุมแต่กราเฟนแบกใช้เขาเรียกว่าพอตกพื้นปุ๊บยิงตามน้ำใช้แบบซ้อนใต้ลูกนิดนึงครับไม่ให้มันแรงมากให้มันคล้ายๆกระโดดข้ามผู้รักษาประตูแต่มันมีแรงฮุกอยู่ลูกนี้สวยมากครับข้ามพิกฟอร์ดไปแล้วแล้วไปเข้าด้านข้างอ่ะหน้าต่างประตูเสาไกลเลยนะครับลิเวอร์พูลขึ้นนำแบบ จังหวะนี้ก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าจะยิงได้นะครับลูกนี้ก็ถือว่า เป็นการประสานงานนะซาร่าได้แอสซิสต์แล้วก็กราเฟนแบกเล่นดีมาหลายนัดนะครับแมตช์นี้ก็ได้ ประตูไปแล้วก็ยิงลูกสุดสวยเลยลูกนี้นะครับนำไป1-0นะครับหลังจากนั้นไม่นานก็มาบวกเพิ่มได้อีกนะอีกสักประมาณ10กว่านาทีนะ15นาทีนาทีที่26นะครับก็ได้ประตูจากเอกิติเก้ลูกนี้เป็นการประสานงานของแผงกองกลางนะครับ โซบอส สกัดบอลอยู่บอลปุ๊บ แม็กอลิสเตอร์หม่งให้โซบอสไลน์ใกล้ๆโซบอสไลน์แตะนิดหนึ่งไปด้านหน้าแม็กอลิสเตอร์พลิกตัวกลับปุ๊บหมุนไปหาประตูคู่ต่อสู้นะเลยครึ่งวงกลมมาปุ๊บเลี้ยงเข้าไปนิดนึงปุ๊บกราเฟนแบกอยู่ทางขวาแทงให้กราเฟนแบกกราเฟนแบกเห็นเลยครับเอกิติเก้ speed นะครับระหว่างคู่กองหลังไมเคิลคีนกับ ทางซ้ายเนี่ยทาคอฟกี้มั้งไม่แน่ใจเหมือนกันปุ๊บ แทงทะลุเลยครับทีนี้เอกิติเก้เนี่ยจังหวะวิ่ง speed ไปเอาบอลเนี่ยพอดิบพอดีกับลูกที่กราเฟนแบกแทงเข้าไปนะครับลูกนี้จับหนึ่งทีด้วยขวาปุ๊บและยิงด้วยความเร็วนะครับลอดขาจอร์แดนพิกฟอร์ดเข้าไปโอ้ลูกนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าเป็นคนอื่นยิงเต็มแรงนะครับลูกนี้ บอลแรกอะสำคัญที่จับบอลมันมาเนาะด้านข้างตัวนะครับแล้วมันเหมือนจะวิ่งเลยตัวเขาแตะหนึ่งทีซึ่งบอลอยู่ในระยะเท้าแบบนุ่มนวลมากแล้วก็ยิงด้วยความไวครับก่อนที่ทาคอฟกี้จะมาถึงเนี่ย ปุ๊บ โอ้โห สวยงามมาก ลูกนี้คือรู้คลาสเลยว่า เออ นี่แหละ เป็นกองหน้ามันต้องใจเย็นแล้วก็เลือกมุมเลือกจังหวะยิงที่มันพอเหมาะพอดีนะครับ โอ้โห ลิเวอร์พูลเลยสบายนำไป 2 ประตูต่อ 0 หลังจากนั้นก็โอเค control เกมได้หมดนะครับ แล้วก็มามีเสียวช่วงก่อนหมดครึ่งแรกแค่นั้นเองนะครับ นิด ๆ หน่อย ๆ นะครับ แต่สุดท้ายก็สามารถรักษาสกอร์ได้ พอมาครึ่งหลังนะครับ คล้ายๆว่าลิเวอร์พูลจะผ่อนเกมลงไป เอเวอร์ตันเขาก็ต้องมาเปิดแลกละนะครับ ตอนนี้ก็คือมันเลยทำให้เอเวอร์ตันได้ครองบอลเยอะและได้เอาบอลไปบุกเยอะ โดยเฉพาะทางด้านซ้ายนะคอนเนอร์แบดลี่เนี่ยรับบทหนักนะครับ รับบทหนักเลยทีเดียวนะครับ ในการจะเอาแจ็คกิริแต่ก็คือ มันก็ยังไม่มีใครมาช่วยนะ ก็ยังพอเอาอยู่ได้ถึงแม้กิริตจะหลุดไปเปิดได้ แต่มันก็ยังสามารถสกัดกั้นกันได้ มันจะมีลูกที่อันตรายและเป็น signature ของเอเวอร์ตันคือกีริตเนี่ยหลุดไปปุ๊บแล้วมักจะเปิดมาเสาสองให้เพื่อนเนี่ยหม่งย้อนกลับมาเพื่อให้คนที่อยู่บริเวณกลางประตูทำนะแต่ว่ามันยังไม่แม่นเท่าไหร่นะครับในครั้งแรกๆอ่ะแล้วก็เดวิดมอยเองก็เปลี่ยนตัวด้วยเบโต้ครึ่งแรกเงียบสนิทโดนฟานไดกับโกนได้เก็บเลยเอาตัวที่มันเร็วๆอ่ะที่ ทรูโนแบลลี่นะเออเล็กชื่ออาจจะไม่ถูกเท่าไหร่ ซึ่งมีความเร็วกว่า แต่ก็พอลงมาก็ยังไม่ได้ความยาก เพิ่มความยากเพิ่มอุปสรรคให้กับฟานไดกับโกนาเต้เท่าไหร่นะครับ แต่มาสุดท้ายนะฮะนาทีที่ 58 เสียจนได้ด้วยลูกแบบนี้แหละครับนะครับกิริตได้บอลทางซ้ายนะครับล็อกซ้ายล็อกขวาหลอกคอนเนอร์แบดลี่ซึ่งตอนนั้นนะกำลังแบดลี่เริ่มจะถดถอยแล้วนะครับ เพราะว่า เล่นเกมมาหนักเนาะเอเวอร์ตันเขาไม่มีเกมกลางสัปดาห์นะครับเขาก็เลยมีความฟิตกว่ากิริตปุ๊บโยกจะหลอกมาถวายปุ๊บไปทางซ้ายทีนี้มันมี เขาเรียกว่า step ที่ก้าวชนะคอนเนอร์แบดลี่อยู่สักก้าวแล้วก็เปิดเข้าไปเสา2เสา2 ADR อยู่นะครับ บอลมันเลยเคอร์เคสเนี่ยประกบกับไอ้ตัวใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าคือไอ้เบอร์ลี่เนี่ยแหละ แบร์รี่เนี่ยแหละ แต่ว่าเหมือนจะโดนผลักนิดนึงแล้วก็ล้มไปนะครับ บอลไปเข้าทาง ADR ADR ก็แปะคืนเข้ามากลางประตู กาหน้าเกซัดตูมเดียวครับ เข้าสามเหลี่ยมเลยอาริซงลูกนี้ก็พยายาม พุ่งแล้วล่ะ แต่มันไม่ทันนะครับ เข้าสามเหลี่ยมเสาไกลลูกนี้ก็ถือว่าสวยทีเดียวนะครับ เป็นการปลุกผีเลยแหละ ปลุกผีเอเวอร์ตันนะไม่ใช่ปลุกผีปลุกทอฟฟี่นะ ให้ตื่นขึ้นมาจากภวังค์นะครับ และทีเนี้ยความกดดันความร้อนรนมันจะมาอยู่ที่เราเนี่ยแหละลิเวอร์พูลนะครับ หลังจากนั้นอาร์เนอร์ชล็อตเลยเปลี่ยนยกแผงนะครับ เอากักโปออกอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แล้วก็ฟอริงเวียตนะ เข้าไปแทนเคอร์ติสโจนเข้าไปแทนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอีกเอาเอกิติเกออกแล้วก็เอาอเล็กซานเดอร์อีซักเข้าไปนะขอแวะหน่อยแม่เห็นชื่อกักโปแล้วขอแวะหน่อย แมตช์นี้ถือว่า ผิดฟอร์มอยู่พอสมควรนะครับกักโปนะครับแล้วก็เหมือนคู่ต่อสู้เริ่มจับได้แล้วว่าแกจะทำอะไรนะครับ แกก็สเต็ปเดิมได้บอลทางซ้ายปุ๊บตัดเข้าขวาแล้วก็ยิงนะครับ ติดหมดนะครับวันนี้แล้วก็ จังหวะที่มันควรที่จะ จ่ายให้เพื่อนก็ไม่จ่ายเปิดเข้ากลางก็ไม่เปิดจะไปสุดเส้นหลังก็ไม่ไปนะครับจะเล่นอยู่จังหวะเดียวคือปาดเข้ากลางตัดเข้ากลางแล้วก็ยิงนะครับก็ ดูแล้วแบบเงียบนะครับแล้วก็ดูผิดฟอร์มพอสมควรก็เลยต้องโดนเปลี่ยนตัวเอาฟอร์เรนเวสเนี่ยไปเล่นซ้ายแทนอีกคนนะครับแม็กอลิสเตอร์เหมือนกันอ่ะขอกล่าวถึงหน่อยดูสภาพความฟิตตั้งแต่กับเจ็บแล้วก็ไปเล่นทีมชาติแล้วกลับมาดูยังไม่ใช่แม็กก้าคนเดิม การจ่ายบอลเนี่ยไม่ค่อยเนียบนะครับลูกที่เสียประตูเนี่ยก็มาจากที่แม็กอลิสเตอร์เนี่ยพยายามได้บอลตรงกลางและพยายามจ่ายตัดเพื่อเข้าหาประตูเอเวอร์ตันแต่ว่ามันต้องผ่านทั้งผู้เล่นทั้งสองคนของเอเวอร์ตันถึงจะไปถึงผู้เล่นของลิเวอร์พูลที่อยู่หน้า กรอบเขตโทษของเอเวอร์ตันแต่มันไม่ผ่านหลังจากนั้นโดนสวนกลับและบอลก็มาถึงแจ็คกี้ลิดเข้าไปเปิด นะครับจน นำมาซึ่งการเสียประตูนะครับแม็กอลิสเตอร์ก็เสียหลายจังหวะเหมือนกันในการตัดบอลแล้วก็จ่ายนะครับรู้สึกความฟิตแกยังไม่กลับมานะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องถูกเปลี่ยนเอา เคอร์ติสโจนลงมานะครับเอาฟอร์เรนเวสลงมาฟอร์เรนเวสลงมาเองก็ ดู ไปเล่นทางซ้ายเนาะก็จะกลายเป็นปีกซ้ายแทนกักโปไปแล้วก็มีจังหวะที่ได้เกือบได้สับกายยิงเหมือนกันบอลหลุดเข้ามาในกรอบเขตโทษล็อกหลบหนึ่งนะครับแต่จังหวะที่จะใส่ยิงเนี่ยเจมส์ทาคอฟสกี้นี่ตีนมาแล้วครับทีนมาเลยฮะสกัดอย่างรวดเร็วสไลด์นะครับลูกนั้นก็ไม่กล้าที่จะแบบ ตวัดขายิงเข้าไปนะลูกนั้นก็โอเคนะครับเกือบยิงได้นะครับแล้วก็โดมินิกโซบอสไลน์เนี่ยเองเนี่ยหลังจากที่เสียประตูนะก็เลยน่าจะถูกกำชับอ่ะ เอาลงมาช่วยนะครับคอนเนอร์แบลลี่ในการรับมือแจ็คกิลิตเพราะน่าจะไม่ไหวแล้วครับคนเดียวนี่มันสุ่มเสี่ยงต่อการเสียบอลแล้วก็ถูกเปิดเข้ากลางโซโบมาช่วยซ้อนทำให้กิลิตก็หมดฤทธิ์ไปเหมือนกันนะครับจนสุดท้ายจนแล้วจนรอดนะครับก็สามารถที่จะ ยันสกอร์ไว้อยู่ต้องว่าอย่างนี้นะครึ่งหลังเอเวอร์ตันก็บุกอย่างเดียวแล้วก็เราเนี่ยก็มักจะชอบไปเสียลูกเตะมุมไปเสียลูก ฟรีคิกอยู่บ่อยๆนะครับเพราะมันเป็นเกมเมอร์ซี่ไซด์เนี่ยมีการปะทะกันแล้วก็โดยเฉพาะคอนเนอร์แบลลี่เนี่ย เล่นดีนะแต่ว่ามันยังโฉงฉางแล้วก็ต้องเก็บอารมณ์มากกว่านี้นะครับโดนแจ็คกิลิตยั่วยุเสียฟาวไปหลายครั้งนะครับ ก็เอาตัวรอดมาได้นะครับโอ้โห15 แต้มเต็มพี่น้อง เอ้ย15 แต้มนะครับ ด้วยฟอร์ม ไม่ได้ดีอะไรมากนะครับแต่ว่ามันมี mentality มีความเชื่อมั่นมีความกระหายในชัยชนะก็เอาตัวรอดมาได้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะสำหรับหงแดงแล้วก็ ถือว่ามันเป็นกำลังใจนะคือโอกุตุเก้ก็ยิงได้เอกิติเก้ก็ยิงได้ซาร่าก็มีแอสซิสต์กาฟินแบกก็ยิงได้แม้จะโดนตีไข่แตกหรือว่าโดนตีเสมอในหลายๆแมตช์แต่ก็สามารถกลับมาเป็นผู้ชนะได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ความต้องการอยากเป็นผู้ชนะมันมาแล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูลเพียงแต่ว่าจะต้อง เล่นให้เข้ากันกว่านี้รู้ขารู้ใจกันมากกว่านี้ซึ่งต้องใช้เวลาแล้วก็ อยู่ที่โค้ชแหละครับว่า จะปรุงจะแต่งจะ ตัดต่อพฤติกรรม DNA กันยังไงให้มันเข้ากันนะทั้งตัวรุกตัวรับนะครับก็ ถ้าเข้ากันเมื่อไหร่ผมว่าน่ากลัวนะครับสำหรับลิเวอร์พูลแล้วก็ไปต่อกันยาวๆนะครับก็เอาตัวรอดมาได้ตอนนี้ก็ไปลุ้นไปเชียร์ไปแช่งกันละกันนะว่าอยากให้ใครมีผล แพ้ชนะยังไงในทีมอื่นๆนะครับโอเคนี่เป็นหลังเกมนะสำหรับวันนี้ มันจะมีแมตช์ไหนไหมที่ดูแบบสบายๆนำ 2-0 นำ 3-0 แล้วเล่นสบายๆครองเกมไม่ต้องมาให้ลุ้นให้เหนื่อยนะครับก็ต้องบอกเลยไว้เลยถ้าไม่ลุ้นไม่เหนื่อยไม่ใช่ลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์ในช่วงต้นซีซั่นนะครับทำใจไว้เลยนะเพื่อนๆ เป็นเด็กหงส์ต้องอดทนนะอุตส่าห์อดทนรอแชมป์มา30 ปี อยู่ดีๆก็มาได้แชมป์โดยไม่ทันตั้งตัวแล้วก็ปีถัดมาก็ต้องมาสู้กับรูปเกมที่มันอึดอัดนะครับแต่ก็เอาชนะได้เพราะฉะนั้นต้องอดทน และสู้แล้วก็ต้องอีกอย่างนะต้องทนให้ได้คือต้องทนหนาวให้ได้นะเพื่อนๆคือมัน ช่วงนี้รู้สึก อากาศจะเริ่มมาหนาวแล้วนะจะปลายฝนจะฤดูหนาวจะต้นหนาวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมเสื้อกันหนาวกันไว้เยอะๆเพราะว่าลิเวอร์พูลของเราจะหนาวไปอีกนานเผลอๆนะอาจจะหนาวไปถึงฤดูกาลเลยก็ได้ โอ้นะครับทีมอะไรเล่นไม่ดีแต่ดันชนะได้ยิงท้ายเกมตลอดเอาไปเชียร์กันต่อครับพี่น้องลุย